ปาดไส้แซนด์วิชลงไปครับนำซอสแซนด์วิชตัวสีเขียวมาเทราดครับ นำเนยมาใส่ครับนำแซนด์วิชของเราลงไปครับ
ตาดา โห สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ และวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำแซนด์วิชสไตล์อินเดียค่ะ ซึ่งแซนด์วิชตัวนี้นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของคอร์สแซนด์วิชพารวย ใน part ของคอร์สแซนด์วิชนานาชาตินะคะ แต่ว่าเราตัดมาให้ดูแค่บางส่วนนะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในคอร์สก็จะสอนละเอียดกว่านี้มากๆเลยล่ะค่ะ รวมถึงจะบอกเครื่องปรุงทั้งหมดเลยนะคะ ว่าใช้ยี่ห้ออะไรบ้าง แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะแค่ลองทำดูทานเล่นๆดูก่อน หรืออยากลองเอาไป apply เพื่อทำขายเอง ก็ดูจากคลิปนี้ได้เลยนะคะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ จะมาพาคุณนักเรียนทำครีมแซนด์วิชสไตล์อินเดียกันครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูส่วนผสมนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกเราจะมาต้มมันฝรั่งก่อนเลยนะครับ ซึ่งมันฝรั่งก็จะเป็นมันฝรั่งที่เราสามารถหาซื้อได้ทั่วไปตามตลาดได้เลยนะครับ วันนี้เราจะใช้อยู่ประมาณ 700 กรัมนะครับ ถ้าเกิดร่องมันลึกเกินไปเราสามารถใช้มีดแซะได้นะครับ ให้เราตั้งน้ำให้เดือดเลยนะครับ พอเดือดประมาณนี้เสร็จนะครับ ให้เราใส่เกลือลงไปครับ ประมาณ 1 ช้อนชานะครับ เสร็จแล้วก็ให้เราใส่มันฝรั่งที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วครับ พอเราต้มมันฝรั่งจนสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรานำกระบวยหรือกระชอนก็ได้ครับ มาตักมันฝรั่งขึ้นมานะครับ แล้วก็นำมันฝรั่งตัวนี้นะครับไปพักให้สะเด็ดน้ำได้เลยครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูส่วนผสมของตัวไส้และก็ตัวน้ำราดกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับจะเป็นส่วนผสมของตัวไส้นะครับ นั่นก็คือมันฝรั่งที่เราต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามด้วยผักชีครับ หอมแขกนะครับแล้วก็พริกเขียวครับ เราใช้แค่ 4 เม็ดพอนะครับสำหรับพริกเขียวเนาะ ส่วนเครื่องปรุงนะครับ ยี่หร่าป่น ผงมาซาล่าครับ พริกป่นแบบละเอียดนะครับ เกลือครับ ต่อไปจะเป็นส่วนผสมของตัวน้ำราดนะครับ พริกเขียวเนี่ยครับ 4 เม็ด แล้วก็จะมีผักชีครับอีก 1 กำมือ กระเทียมครับ แล้วก็ขิงหั่นเป็นแว่นๆประมาณนี้นะครับ มะนาว 1 ลูกครับ แล้วก็จะมีใบสะระแหน่ครับ ขนมปังในการเป็นส่วนผสมด้วยอีก 1 แผ่นนะครับ ตามด้วยน้ำเปล่า1/3ถ้วยตวงนะครับ เนยจืดแล้วก็ปรุงรสชาติด้วยเกลือครับ อันดับแรกเราจะมาซอยพริกกับหอมแขกรอไว้ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะซอยพริกก่อนนะครับ เราไม่ต้องซอยให้ละเอียดนะครับ เอาไว้แบบลักษณะคล้ายๆจะเป็นลูกโดดนะครับ เสร็จแล้วก็มาซอยผักชีครับ แล้วทีนี้เราก็มาซอยหอมแขกกันครับ พอเราซอยผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะแยกตรงส่วนนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะไปบดมันฝรั่งกันก่อนเลยครับ ให้เรานำมันฝรั่งที่เราต้มไว้มาเทใส่อ่างผสมได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็บดได้เลยครับ วันนี้เราใช้เป็นตัวบดอย่างนี้ได้เลยนะครับถ้าเกิดใครไม่มีก็สามารถใช้ส้อมได้ครับ พอเราบดมันฝรั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วให้เรานำหอมแขก ผักชี แล้วก็พริกสดที่เราซอยไว้เมื่อกี้นะครับ มาเทใส่ได้เลยครับ พอเราใส่ผักลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ตามด้วยเครื่องปรุงครับยี่หร่าป่นผงมาซาร่าพริกป่นถ้าเกิดใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับแต่นี้เราจะใส่เพื่อเพิ่มรสชาตินะครับแล้วเราก็ปรุงรสชาติด้วยเกลือนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยนะครับ พอเราคลุกเคล้าเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็จะได้ไส้แซนด์วิชอินเดียหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับหลังจากที่เราทำไส้กันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำน้ำราดกันได้เลยนะครับต่อไปจะเป็นวิธีการทำน้ำราดแซนด์วิชอินเดียกันนะครับอันดับแรกเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาหั่นตัวผักชีก่อนเลยนะครับ ทีนี้เรานำมาใส่เครื่องปั่นได้เลยครับ ตามด้วยพริก4เม็ดนะครับใบสะระแหน่ครับกระเทียมอีก 2-3 กลีบนะครับเสร็จแล้วอย่าลืมใส่ขิงด้วยนะครับ ตัดรสชาติด้วยเกลือครับ ตามด้วยน้ำเปล่านะครับ1/3ถ้วยตวงครับ แล้วทีนี้เราก็ใส่น้ำมะนาวลงไปครับ1ลูกเลยนะครับ พอใส่เครื่องปรุงทุกอย่างเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ทำการปั่นได้เลยครับ พอเราปั่นน้ำราดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนสุดท้ายให้เราใส่ขนมปังครับฉีกลงไปอย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็เอาลงใส่ในโถปั่นได้เลยครับ แล้วเราก็ปั่นให้เข้ากันอีกรอบนึงครับ เรียบร้อยแล้วครับเราก็จะได้หน้าตาของน้ำราดแซนด์วิชออกมาประมาณนี้เลยนะครับที่คุณนักเรียนทุกคนจะต้องมีก็คือเตาปิ้งแซนด์วิชอย่างนี้นะครับลักษณะข้างในจะเป็นอย่างนี้ครับเป็นบานพับอย่างนี้เลยนะครับ ตัวหนึ่งไม่แพงครับประมาณ100กว่าบาทถึง200กว่าบาทแค่นั้นเองอันดับแรกครับให้เราเตรียมขนมปังมา3แผ่นนะครับ เสร็จแล้วให้เรานำไส้แซนด์วิชมาทาบนขนมปังได้เลยนะครับ พอนำไส้แซนด์วิชมาทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตามด้วยกระหล่ำซอยครับ ตกแต่งด้วยมะเขือเทศเชอรี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็นำขนมปังมาอีก1แผ่นนะครับปาดไส้แซนด์วิชลงไปครับ พอปาดไส้แซนด์วิชเสร็จปุ๊บเราก็มาประกบปิดได้เลยนะครับ พอประกบปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ให้เรานำแครอทขูดฝอยมาครับโปรยทั่วหน้านะครับ พอโปรยทั่วหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็นำซอสแซนด์วิชที่เราทำไว้ครับตัวสีเขียวนะครับมาเทราดครับ เสร็จแล้วก็นำชีสมา1แผ่นนะครับมาประกบปิดทับครับแล้วก็นำขนมปังวางทับได้เลยครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็นำแซนด์วิชตัวนี้ไปย่างกันได้เลยครับวิธีการย่างก็เหมือนเดิมนะครับให้เรานำตัวเตาย่างแซนด์วิชมาเผาให้ร้อนก่อนนะครับ เสร็จแล้วนำเนยมาใส่ครับ แล้วก็นำแซนด์วิชของเราลงไปครับ ประกบปิดให้แน่นเลยนะครับ พอย่างได้สักพักหนึ่งแล้วให้เรานำเนยมาทาด้านบนครับ ประกบปิดอีกรอบนึงนะครับแล้วก็พลิกกลับด้านครับ ไฟก็ใช้ไฟกลางนะครับกลางค่อนไปทางแรงนิดนึงนะครับอย่าให้แรงมากนะครับถ้าเกิดแรงมากเกินไปเดี๋ยวมันจะไหม้ได้นะครับ ให้เราคอยพลิกสังเกตดูบ่อยๆด้วยครับ พอได้สีตามที่เราต้องการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยครับ ก็จะได้หน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปหั่นจัดใส่กล่องได้เลยครับ
ทาดา โอ้ สำหรับวิธีการห่อนะคะ ตัวแซนด์วิชเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นที่มุมไบเลยนะคะ เขาก็จะมีเหมือนกับเป็นถาดโฟมเนาะ พอตัดแบ่งครึ่งเป็น2ส่วนปุ๊บ เขาก็จะวางบนถาดโฟมแล้วก็เสิร์ฟเลยนะคะ แต่ว่าเราจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยทำแบบนี้นะ มันจะได้ดูสวยงามมากขึ้นนะคะ ก็คือว่า
เราจะตัดเป็น2ส่วนซึ่งจะตัดเป็นแบบสามเหลี่ยมนะครับเหมือนเดิมครับวางมีดไว้ตรงกลางนะครับแล้วก็ค่อยๆเฉือนลงไปนะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ
โอ้ คือจะบอกนะคะว่ากลิ่นหอมมากๆค่ะ
เสร็จแล้วนะครับแล้วก็วางใส่ถาดฟอยล์ของเราครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับตัวน้ำราดนะครับให้เราตักใส่ถ้วย2ออนซ์นะครับ เป็นการแถมให้ลูกค้าไปครับ เอาประมาณนี้พอครับแล้วก็ปิดฝาให้สนิทครับ แล้วก็วางคู่กันอย่างนี้ได้เลยครับ
นี่เราจะแถมไปอย่างนี้นะคะ เวลาลูกค้ารับประทานก็สามารถที่จะเอาน้ำจิ้มเนี่ยมาราดอย่างนี้ได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นแซนด์วิชสไตล์มุมไบหรือว่าแซนด์วิชสไตล์อินเดียนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆทำขายนะคะ ก็บอกได้เลยว่าจะไม่ซ้ำกับใครเลย เพราะว่ายังไม่ค่อยเห็นมีใครทำขายเลยนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะถ้าเกิดเพื่อนๆเอาไปทำขายทางออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น GrabFood LINE MAN foodpanda ต่างๆนะคะ ก็ขายดีอย่างแน่นอนเลยค่ะ แล้วเราก็มีอีกหนึ่ง option มานำเสนอนะคะ รูปแบบนี้ก็คือเราจะตัดเอาพริกเขียวออกไปเพื่อว่ามันจะได้ไม่เผ็ดนะคะ แล้วก็จะไม่ใส่ผักเยอะค่ะ เผื่อว่าเพื่อนๆจะเอาทำขายตามหน้าโรงเรียนนะ เด็กๆก็จะได้รับประทานได้ง่ายนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบที่ไม่ใส่พริกนะคะ เราก็แนะนำว่าให้ตัดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่กล่องที่เล็กๆหน่อยนะ ก็จะทำให้ขายให้กับเด็กๆตามหน้าโรงเรียนได้เลยละค่ะ
อันดับแรกให้เราเตรียมขนมปังมา3แผ่นนะครับ เสร็จแล้วให้เรานำไส้แซนด์วิชอินเดียที่เราทำไว้เมื่อกี้ครับมาปาดให้ทั่วเลยครับ แล้วก็มาประกบปิดอย่างนี้ครับ ปาดไปทั้ง2ชั้นเลยนะครับพอปาดเสร็จแล้วนำตัวแผ่นสุดท้ายครับมาประกบด้านบนอย่างนี้ได้เลยครับ
ถ้าเกิดว่าลูกค้าเขาสั่งแบบธรรมดาเนี่ยก็ให้ขายไปแบบนี้ได้เลยค่ะ แต่ว่าสำหรับคนที่เขาอยากจะได้ option พิเศษเพิ่มเติมนะคะ ก็ให้เราเพิ่มเป็นมอสซาเรลล่าชีสเพิ่มขึ้นไปนะคะ ซึ่งเราอาจจะใช้เป็นมอสซาเรลล่าแบบแผ่นแบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นที่อินเดียแท้ๆเลย เขาจะใช้เป็นมอสซาเรลล่าที่เป็นแบบเป็นชีสก้อนนะคะ แล้วก็มาขูดขูดขูดเอา มันก็จะเป็นฝอยๆนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้แบบเหมือนอินเดียแท้ๆเลย เหมือนที่มุมไบเลย ก็สามารถที่จะไปหาซื้อที่เป็นชีสเป็นก้อนๆมาทำก็ได้เช่นกันนะคะ
และเราก็นำตัวแซนด์วิชของเราใส่ลงไปครับแล้วก็กดทับได้เลยครับพอเผาไปสักพักหนึ่งนะครับตักเนยมาอีกส่วนหนึ่งครับมาโปะด้านหน้าข้างบนได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ล็อกแล้วเราก็พลิกกลับด้านครับแล้วก็พลิกอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยครับ
ถ้าเกิดเป็นที่มุมไบที่อินเดียจริงๆเลยเนี่ยเขามักจะนิยมที่จะย่างบนเตาถ่านนะคะ แล้วก็ใช้ไฟแรงๆเลยนะ เวลาที่ย่างเนี่ยมันก็จะมีไฟลุกพรึบๆๆๆซึ่งเรียกลูกค้าดีมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครทำขายตามแบบพวกตลาดนัดบอกเลยว่าอันเนี้ยขายดีสุดแน่นอนนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ และถ้าเกิดว่าใครอยากเรียนทำอาหารกับเชฟแว่น ก็ตามไปสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage เลยค่ะ ตอนนี้เรามีคอร์สสอนทำอาหารหลายคอร์สเลยนะคะ อย่างเช่น คอร์สหมูสะเต๊ะ คอร์สหมูปิ้งเตาถ่าน คอร์สหมูปิ้งสามนุ่มบวกด้วยน้ำจิ้ม 10 อย่าง คอร์สสลัดไฮโซ คอร์สก๋วยเตี๋ยวเรือ และล่าสุดก็คือคอร์สแซนด์วิชพารวยนะคะ รับประกันเลยว่าในแต่ละคอร์สมีเครื่องปรุงลับที่ใน YouTube ทั่วไปไม่ได้มีบอกคุณ และเราก็มีรูปสวยๆแจกให้นักเรียนนำไปใช้ทำโปสเตอร์ หรือว่าโพสต์รับออเดอร์ต่างๆได้ฟรีเลยละค่ะ ถ้าใครสนใจก็ทักไปได้ที่แฟนเพจนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ